อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะ เมื่อไหร่พรุ่งนี้เช้านัดหมายแล้ว ถ้าพลาดก็ไปหาอีก3คนนะมีอะไรอีกนะ มียางอะไรคือนัดแล้วก็จริงนะแต่ถ้าพลาดก็ยังมีสำรองไว้อีก3คนที่จะไป How ไปกันยังไงไปกับ upline ลำพูนโกฉิม
โอ
ไป้อย่างไรไปรถปิกอัพไปซื้อไปขายไปชวน ไปขายไปซื้อไปชวน เราจะทำอย่างนี้ทุกๆวัน อาจจะมีกรอบแบบนี้ทำทุกๆวันแต่ก็โจทย์ก็จะเปลี่ยนไปตามเป้าหมายที่ไป อย่างเงี้ยคนอย่างเงี้ยจะขับเคลื่อน อย่างเงี้ยจะขับเคลื่อน ไอ้อารัมภบทว่าตื่นตีสี่จะไปตรงนั้นตรงนี้มันกว้างไปไม่ชัดคุณวีรพัฒน์นะ ทำอะไรไปซื้อยาหยงเหิง4ขวดใหญ่ น่ะเห็นไหม ชัดไหมซื้อยาหยงเหิง4ขวดใหญ่ ไปซื้อที่ใครซื้อที่น้องแดง ไปซื้อกับใครไปซื้อกับน้องแดงซื้อที่ไหนจอยพลอย ไปซื้อเมื่อไหร่พรุ่งนี้บ่ายโมงนะชัด ซื้อยังไงซื้อไปให้ลูกค้าบริโภคที่วังทองเวลาบ่ายโมง สอดคล้องกับภรรยาที่ต้องไปหาลูกค้าที่วังทองตอนบ่ายโมง ถ้ามาเขาวางแผนเงี้ยเขาก็ทำงานไปด้วยกันได้ เห็นไหมครับ มันสอดคล้องกัน อันนี้ใครอ่ะ
เห็นไหมตบมือให้เลย
อันนี้ของใคร แดงป่ะ
ใครจำลายมือตัวเองได้บ้าง
ของหนูค่ะ
ของแดงนะของแดงดูของ upline นะ กลับไปนั่ง บอสทำอะไร upline บอกชวนคน ชวนใครน้องเจี๊ยบ ที่ไหนร้านขายข้าว เมื่อไหร่พรุ่งนี้ คุยเรื่องอะไรเรื่องธุรกิจ คุณเจี๊ยบอยู่ที่ไหน ร้านขายข้าวอยู่ที่ไหน
ร้านขายข้าวอยู่ทางหน้าเนี่ยค่ะ
อ้าวแล้วไม่ไปวังทองกับ up downline เหรอ
ไม่ได้นัดหมาย
เอ้ยไม่ได้นัดกัน
อ้าว อ้าว ไม่สอดคล้องเห็นไหม ก็มันไม่คุยกันไง คนนี้จะเอา upline ไปด้วยบอกเขายัง
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก
ไม่ได้ชวน
ไม่ได้บอก
ไปตอนบ่ายหรือเปล่าตอนเช้าไปร้านพี่เจี๊ยบหรือเปล่า ไปตอนบ่ายหรือเปล่า
ไอ้ upline ก็วางแผนของตัวเองไปไอ้นี่บอกใส่ upline เอาไว้แล้วถ้าเกิดเช้ามาโทรหา
อันนั้นตอนบ่ายอาจารย์หนูเช้าพรุ่งนี้ <laughs> นั่นก็บ่าย
ก็ไม่รู้ไงก็ต้องบอกกันไว้ว่า
บ่าย
ถ้าอย่างนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ง่ายที่สุดคือเธอก็วางแผนให้สอดคล้องกับ downline จบแล้ว
โอเค
ส่วนเธอไปทำอย่างอื่นเธอก็วางอีกแผนหนึ่ง ถูกไหม
ค่ะ
มันก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยมันคุยกัน เนี่ยเห็นปัญหาไหม
ยกตัวอย่างแล้ว
เรามีทีมแต่เราต่างคนต่างทำอันนี้ระบุ upline ไปแต่พอเช้ามาโทรหา
อ่าฮะ
upline upline บอกกูไม่ว่าง มาบอกเลยตอนนี้ล่ะ พอไม่ว่างปั๊บไม่มีแผนสำรองสรุปคือไม่ไป